จากนั้นแล้วท่านก็ว่า ท่านมหาก็นับว่าได้เรียนมาพอประมาณ ถึงขั้นเป็นมหาท่านว่างั้นนะ แต่อย่าว่าผมดูถูกปริยัติที่ท่านเรียนมานะ คือเวลานี้ปริยัติที่ท่านเรียนมานั้น ยังไม่เป็นประโยชน์เท่าที่ควร ในทางภาคปฏิบัติขั้นเริ่มแรกนี้ ขอให้ท่านยก ที่ปริยัติที่ท่านเรียนมาทั้งหมดบูชาไว้ก่อน อย่าด่วนนำปริยัติความจดจำมาจาก ที่ต่างๆนั้นเข้ามาคละเคล้ายุ่งเหยิงวุ่นวายเตะถีบกันกับวงปฏิบัติ ให้ท่านพยายามอบรมจิตใจทางด้านจิตตภาวนา เพื่อใจได้สงบ ร่มเย็นเป็นสมาธิเบื้องต้นเป็นความสงบจากนั้นเป็นสมาธิขึ้นมา เรื่อยๆอย่าละอย่าถอยในการภาวนา ชำระจิตใจรักษาจิตใจ ให้เน้นหนักในทางนี้ท่านอย่ายุ่งกับการเรียนมามากน้อยจะไม่เป็นประโยชน์ในเวลาเช่นนี้ท่าน